เพื่อนๆเคยสงสัยกันป่าวว่ากัปตันฮุกกับ peterpan จริงๆแล้วสองคนนี้ทำไมเขาถึงเกลียดกัน ตอนที่เราได้ดูการ์ตูนนะคะ เราก็จะเห็นว่าเปิดเรื่องมาก็คือเขาก็เกลียดกันเลยใช่ป่ะ แต่เบื้องลึกนั้นจริงๆ ความเป็นจริงที่แท้ true นั้นถ้าเราได้ฟังเรื่องนี้นะ ทุกคนจะแบบเห็นใจกัปตันฮุกค่ะ สาเหตุที่กัปตันฮุกเกลียด peterpan นะคะ ก็เกิดจาก peterpan เป็นคนที่ชอบเล่นสนุกแต่ไม่อยากผูกพัน ก็คือเป็นคนที่แบบชอบเล่นสนุกเล่นเกมตลกบ้าบอคอแตกมากเกินไป peterpan เขามักจะนำทีมแก๊งเด็กๆของเขาใช่ปะเข้าไปแบบไล่ล่าทำลายชาวบ้านอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เลยทำให้แบบ มีมาอยู่วันหนึ่งมันเหมือนแบบทำแบบเนี้ยซ้ำๆจนกลายเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นประเพณีธรรมเนียมของ peterpan ไปแล้วนะคะ วันหนึ่งใช่ป่ะ peterpan ก็นึกสนุกสนุกอยากจะไปบุกที่โจรสลัดก็คือไปบุกกัปตันฮุกนั่นแหละ เขาก็เลยได้ตัดแขนกัปตันฮุกนะ แล้วก็โยนลงน้ำให้จระเข้กิน แล้วก็แบบกัปตันฮุกก็โกรธมาก แล้ว peterpan ก็บอกกัปตันฮุกว่าก็แค่เป็นเกมสนุกสนุกไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยกัปตันฮุกก็แบบ เอ้าเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไง นี่แขนของข้านะ แกไม่เคารพแขนของฉันเลย หลังจากนั้นก็คือกัปตันฮุกก็คือเกลียดทั้งจระเข้นะคะ แล้วก็เกลียดทั้ง peterpan แบบหนักมาก ก็เข้าใจได้เป็นเราเราก็คงแบบ peterpan และนั่นก็เลยทำให้กัปตันฮุกเขาสาบานกับตัวเองเลยนะว่า ตัวเขาจะไม่ยอมแล่นเรือออกจากดินแดนเนเวอร์แลนด์เด็ดขาดถ้ายังไม่ได้จัดการกับ peterpan ไหน ใครชอบกัปตันฮุกบ้าง ลองพิมพ์มาบอกหน่อยนะคะ